สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกท่าน ผมช่องคริปโตบอยนะครับ วันนี้นะครับผมมีทางลัดที่จะทำให้เราอัพเลเวลน้อง kyle ให้เป็นเลเวล2ไวขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนนะครับเราจะต้องใช้ผลผลิตของเรา 100 ผลมาอัพน้อง kyle ให้เป็นเลเวล2นะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็ใช้ลูกสนนะครับมาช่วยอัพเลเวลน้อง kyle ได้นะครับ ยิ่งเราขยันเข้าไปฟาร์มในป่าสนมากเท่าไหร่นะครับ ไอเทมต่างๆที่เราได้มาอย่างเช่นลูกสนนะครับ เราก็จะเอามาขาย แล้วมาอัพเลเวลน้อง kyle ให้เป็นเลเวล2ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ลูกสนได้มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผม วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูใน map ป่าสนกันครับ ซึ่ง map ป่าสนนะครับ ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับในการฟาร์มหาของนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนนะครับผมว่าเราจะเจอไอเทมอะไรบ้างครับ อันดับแรกเราก็เดินดูตามจุดกระรอกนะครับ หรือว่าจุด เกิดกล่องเขียวนะครับ ก็แนะนำสายฟรีนะครับที่เรายังอาจจะคราฟของมาได้ยังไม่เยอะนะครับ เราก็มาดูตามจุดกระรอกเกิดนะครับ แล้วก็ดูตรงจุดที่กล่องจะเกิดก่อนนะครับ ตรงต้นสนต้นตรงกลางนะครับ อาจจะมี กล่องซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง นะ มี2จุดนะครับแมปนี้ นะครับ ก็อาจจะมีกล่องสมบัติซ่อนอยู่ให้เราลุ้นกล่องเขียวนะครับ แล้วก็คอยเดินดูตามต้นสนนะครับ เผื่อมีลูกสนติดอยู่นะครับ บางทีนะครับ ลูกสนก็ อาจจะอยู่ในมือน้องกระรอกก็มีนะครับ บางครั้งก็เคยเจออยู่นะครับ แบบนี้ก็เราฟาร์มได้ทั้งไม้นะครับ ได้ทั้งลูกสน ได้ทั้งหนังกระรอกเพื่อไปคราฟถุงมือหรือว่ารองเท้านะครับ แล้วก็ยังมีลุ้นกล่องสมบัติที่จะลุ้นกล่องเขียวนะครับ เพื่อนๆจะเอาไปเปิดเองเพื่อลุ้นกระเป๋าเดินทางที่ตอนนี้มีมูลค่า 3,000 บาท หรือว่า อ้าวเจอกระรอกปุ๊บนะครับลุ้นเพื่อเปิดกล่องลุ้นไอเทมเองหรือว่าจะเอาไปขายนะครับ ตอนนี้ราคากล่องเขียวในตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-90 บาทนะครับ ส่วนสายฟรีก็แนะนำมาดูตรงจุดที่หินล้อมตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่มีกล่องสมบัติเราก็กลับก็ได้ครับผม ก็สายฟรีนะครับ แนะนำหลักๆก็เข้ามาถึงตรงจุดนี้ก็พอนะครับ จะได้ไม่เปลืองผลไม้นะครับ มาเดี๋ยวเราเดินดูทวนอีกรอบนะครับ ว่ามีลูกสนแอบอยู่ตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่มีเนาะ โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบนะครับว่า map นี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ เราได้อย่างแน่นอนคือไม้นะครับ แล้วก็ลูกสนนะครับ ที่จะ drop แล้วก็มีหนังกระรอกนะ อันนี้ผมได้ 52 แล้ว เดี๋ยวผมไปลอง craft ถุงมือดูนะครับ หลักๆนะครับก็ สายฟรีนะครับ ก็ขยันฟาร์มก็เก็บของไปเรื่อยๆนะครับผม เราตีอันไหนครบแล้วก็มา craft ของเอาไว้นะครับ เล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ใน map นี้ก็ยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะนะครับ อันนี้นะครับลูกสนเดี๋ยวผมจะลองขายดูนะครับ ได้ 0.030 lumi นะครับ อันนี้เอาลูกสนมาขายน้อง kyle นะครับ ก็ได้8 favor นะครับ แล้วก็ได้เหรียญ lumi เพิ่มมาด้วยนะ ยิ่งเราขยันเข้าไปหาในป่าสนมากเท่าไหร่นะครับ ได้ item ลูกสนมาเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งอัพน้อง kyle ให้เป็นเลเวล2ได้ไวขึ้นนะครับ ควบคู่กับการที่เราปลูกผลผลิตไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราอัพน้อง kyle ได้ไวขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาที่มาทิลด้าก่อนครับ แวะ craft ถุงมือก่อน เมื่อกี้ ได้หนังกระรอกมา 52 ชิ้น เดี๋ยวจะลอง craft ดูว่า จะได้ถุงมือกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถุงมือนี้ก็จะช่วย ให้เรา เวลาเข้าป่าไปตัดต้นไม้นะครับ เราก็จะได้ท่อนไม้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของถุงมือที่เราจะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถุงมือเราครับ ว่าเราคราฟได้ ยังไงบ้างครับ ได้ 9% เนาะก็ยังดีนะครับ ได้กลางๆนะครับผมก็โอเคเลยครับ เอาเก็บไว้ใช้ครับ อันนี้ก็เป็น วิธีนะครับที่จะทำให้เราอัพเลเวลน้อง kyle ได้ไวขึ้นนะครับ นอกจากที่เราจะปลูกผลผลิตและเอาพวกมะเขือเทศข้าวโพดหัวกะหล่ำปีมาขายน้อง kyle แล้ว เรายังสามารถไปฟาร์มในป่าสนเพื่อเอาลูกสนนะครับ มาอัพเลเวลน้อง kyle ได้อีกด้วยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ